นี่หยังก่อ
มันสิเป็นอิหยัง
เรื่องว่านี่ไปเปลี่ยนยางรถฮอตมานะ ตาวางได
ไม่ว่าอะไร
มันเป็นไปได้อยู่บ่
บ่
เป็นไปบ่ได้เลยแม่นบ่
อู้ ตัวกัน
เออ ขี้ตั๋วกัน แล้วมันมาตั้งแต่ข่าว
มันมาจาก ช่องของ พี่หลวง
บ่ต้อง อ๋อทางของพี่หลวงเด้อ๋อ พี่ดาบมาไกลแม่นบ่ อ๋อผมก็ยังว่าอยู่ แล้วเฮ็ดให้อยู่นี่เขาเจ้าแบบ
FC เขาเจ้าตกใจ
คนคน คนอยู่นี่ก็เครียดไปนำเดะ
แม่น
มันโอ้ย
เว้าหยัง
ผมไปเนี่ยเปลี่ยนยางรถเปลี่ยนอิหยังเฮ็ดรถอยู่ก็โอ้ย
แต่ตากับหน้าแต่กันยังเครียดเลย
อืม
ต่อกัน
ตาเครียด
เครียดอยู่ใต้จอ
มันเป็นไปได้อยู่บ่ เป็นไปบ่ได้เนาะตาเนาะ
เป็นไปบ่ได้ อำพรางป้าแตน อำพรางศพช่วยกันอำพรางศพ
เออ
ไผเห็น
เออ
ไผเห็น
เออ
เป็นหยังคือบ่บอกเป็นหยังมาเว้ายามนี่มันสิพอ 3 ปีแล้ว
มัน อ๋อปีกว่าแล้วเนาะ
มาหาเว้า
อืม
บ่แม่นนักปลุกระดม
แต่ว่ามันได้ยินว่ามันมาจากเพจเพจหนึ่งเด้ที่พี่หลวงเพิ่นเอามาเว้า
นั่นล่ะ
อืม
<laughs>
<laughs> ได้ยินแล้วศูนย์เลยบ่ตา
มันคืน
เออมันขึ้น
มันคืน
เนาะ นี่ก็แบบเบื่อๆเซ็งๆน่ะอิหยังคนเรามันคือสิมาแบบ อิหยังกะดอกกะเดี้ยแท้กับชาวบ้านชาวช่องนี่เนาะ
ตาไปว่าตามื้อนี้ก็ย้อนอันนี้แหละมื้อนี้ตอนเที่ยงอ่ะ
เออ เออ
ย้อนอันนี้ ตาเขามานอนอยู่นั่นนอนอยู่นั่นหิวข้าวมากินข้าวขึ้นมา
<laughs> ข้าวอยู่บ้านก็บ่กิน
ก็อยู่หน้าบ่กิน
เออ
ป้าแตนก็ออกไปหน้าสวนทางกันอยู่
อืม
แล้วน่ะตาย
อืม
พวกกันป้าแตนจอดว่าจะถามป้าแตนบ่ถามมื้อเช้าก็คุยกันดีๆอยู่เลย
อืม มันบ่ได้มันปล่อยข่าว
ป้าแตนก็ออกไปหน้าไปถ่ายคลิป
อืม
บ่เจ้าอยู่เขาเมื่อ ข้อยจะไปถ่ายคลิปผมถ่ายแม่ว่ะ บ่ข้อยสิเมื่อว่ะ
อืม
มันก็
ป้าแตนก็เสยกบอยู่ล่ะติ
ไม่เฉยหรอกลุงพลก็เฉยจุ๊บ
อ๋อ แต่ตานี่งุนงิดแฮง มาเว้าให้ลูกให้เต้าเนาะ
บ่ เขามาเขาคอมเมนต์เข้ามาเขาถามเขาบ่ได้ว่าให้เขาถามเขาถาม
อืม บ่ไอ้พวกที่มันปล่อยข่าวนี่หว่ามันก็จั่งใส่
นั่นละพวกที่ปล่อยข่าวออกมาเขาก็ถามตาหูจักบ่ข่าวนี่หูจักบ่ข่าวนี่บ่บ่หูจักบ่หูจักก็เลยว่าให้คอมเมนต์เข้ามาหน่อยให้ตาบอกให้ตาแน่มาแต่ไส
อืม
ต้นตอมาแต่ไสมาแต่เพจใดเพจของไผ
อืม
มาแต่ช่องใดเขาก็ คอมเมนต์มาให้ตา ตาก็รู้จัก
อืม ครับ
ตาก็ว่าจะเข้าไปเชื่อ
อืม
แต่ตัวเจ้าของเขายังบ่มียังบ่รู้จักหยังแม้แต่ตาชาก็ยังบ่เห็น
อืม
ถ้าหมายตำรวจมาก็ต้องมาหาป้าแต๋น มาหาลุงพลมาหาตาชาญถ้าหมายจับมาน่ะ อันนี้
มันต้องมีหมายเรียกก่อนบ่
หมายเลขหรือหมายเลขหมายจับกระยามันต้องหมายอันดับแรกต้องมีหมาย
อา มันต้องแจ้งเราก่อน
หมายเรียกก็ต้องแจ้งก่อน
เออมันต้องแจ้งเราก่อนนะ
ให้หมดหมายเรียกมาถ้าไม่แจ้ง เขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะใครเป็นคนแจ้ง
อืม
คันไม่มีผู้ใดแจ้ง เขาตำรวจเขาจะเฮ็ดได้หยัง
อืม
ตำรวจเขาโคตรบุกงานเฮ็ดเด้อ
อืม
บ่มีเวียกก็เตะตะกร้ออยู่พุ่น
<laughs> ว่าซั่นติ แต่ได้ยินข่าวแล้วโอ๊ยจักจั่งใดอิหยังอีกผมก็ยังว่าอยู่
นั่นละ เอาอย่างอีก
อืม สรุปแล้วบ่มีหยังเนาะอา
บ่มีหยัง
เออแต่เฮ็ดให้เราหงุดหงิดเนาะ
แม่นแม่น
แต่น้ำซุปอะแม่
น้ำซุปไม่มี
โอ้ย
น้ำซุปไม่มี
เนาะ เซ็นไว้เด้อนี่เด้อบ่มีน้ำซุป <laughs> ว่างเลยตา <laughs> คืออิหยังตาคืออิหยัง
ขำ
ไปกับข้าวมานั่งกินข้าวกับตาครับ เซ็นไว้แล้วเนาะเพิ่นบ่มีน้ำซุปแหม ถ้าบ่มีน้ำซุปเราก็สิเซ็น
ได้เช่นได้
เห็นเนาะ เครดิตดีเด้ตาผมอะ
แม่น
<laughs>
ทำได้ทำได้
โอ้ยฟ้าร้องบึมบั่มบึมบั่มฝนสิตกมาอีกแล้ว
ฟ้าวดับเด้อโทรศัพท์น่ะ
สรุปแล้วบ่มีหยังเนาะ เอาซั่นเนาะตาเนาะ
บ่มี
แต่ว่ามันเฮ็ดให้หงุดหงิดเนาะ
แม่น
เออเฮ็ดให้หงุดหงิดได้อิหยังกะดอกกะเดี้ยพวกปูข่าวพวกปล่อยข่าวนี่ก็ได้ เอานะครับผมเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนเด้อบัดนี้เด้อ พอได้ยินตาเว้านี่แต่ก็จั่งซี้ล่ะหงุดหงิดครับ
อืม